ที่สุดทุกข์คำนี้มีความหมายตรงกับคำว่านิโรธนิโรธเป็นธรรมที่ต้องทำให้แจ้งซึ่งจะต้องขจัดสิ่งที่เป็นความหมองของใจให้หมดไปโดยสิ้นเชิงนั่นคือภาวนาอริยมรรคทำลายสมุทัยจนหมดสิ้นถึงตอนนั้นแล้วก็ได้ชื่อว่าถึงที่สุดทุกข์ซึ่งไม่ใช่ความหมายว่าทุกข์ที่สุดที่สุดทุกข์คือนิโรธหมายความว่ากิเลสอาสวะดับไปโดยสิ้นเชิงไม่หวนกลับมาเกิดใหม่ซึ่งความทุกข์นี้เป็นความทุกข์ที่เป็นการเวียนว่ายตายเกิดเมื่อเกิดแล้วก็ดับเป็นอยู่ร่ำไปอย่างนี้เรียกว่าวัฏสงสารวัฏสงสารนี้ดับแล้วก็เกิดอีกดังนั้นเนี่ยทุกข์ในความหมายตรงกับว่านิโรธเนี่ยคือตัดวัฏสงสารได้หมายความว่ากิเลสนั้นไม่มีทางที่จะเกิดได้อีกซึ่งมันต่างกับทุกโทมนัสเวทนาคือความรู้สึกทุกข์ใจทุกข์ใจเนี่ยเมื่อเราไปบำบัดมันให้ได้มาซึ่งสุขโสมนัสเวทนาคือความสุขใจทุกขเวทนาดับไปไม่เรียกว่าที่สุดทุกข์เพราะความสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเมื่อเกิดแล้วก็ดับเหมือนกันได้เหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดความทุกข์ใจก็จะทุกข์ใจอีกยังไม่ตัดขาดความทุกขเวทนาส่วนผู้ที่ภาวนาจนถึงระดับที่เรียกว่าภาวนาอรหัตมรรคเมื่อมีความสมังคีคือความพร้อมเพรียงกันทุกองค์ธรรมสมบูรณ์เต็มที่อินทรีย์เต็มที่พลังเต็มที่ตัดสังโยชน์เบื้องสูงได้บรรลุเป็นอรหันต์ทันทีถึงตอนนี้เรียกว่าทำที่สุดทุกข์ได้คือตัดการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเองจะไม่เกิดใหม่ดังนั้นแล้วแนวทางของการประพฤติปฏิบัติก็ต้องประพฤติปฏิบัติเพื่อทำที่สุดทุกข์ให้ได้หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทำนิโรธให้แจ้งการทำให้แจ้งนี้ไม่ได้หมายความเพียงแค่ว่าทำความเข้าใจการทำความเข้าใจยังอยู่ในระดับที่เรียกว่าโยนิโสมนสิการจินตามยปัญญายังไม่ถึงระดับที่เรียกว่าภาวนาแต่เมื่อมีความรู้ในระดับที่เรียกว่าเจริญอริยมรรคได้คือทำภูมิธรรมนี้ให้มีที่ใจภูมิธรรมนี้จึงไปขจัดสังโยชน์ได้สังโยชน์ไม่มีทางที่จะเกิดได้ในขณะที่มีความภาวนาคือเจริญมัชฌิมาปฏิปทาอยู่เมื่อสมบูรณ์เต็มที่ในระดับใดก็ตามถ้าสมบูรณ์ในระดับที่โสดาปัตติมรรคสมบูรณ์ก็จะบรรลุเป็นโสดาปัตติผลสกทาคามีอนาคามีก็เช่นเดียวกันแต่ภาวนา ในธรรมระดับที่จะทำให้บรรลุภูมิธรรมที่สูงขึ้นก็จะเกิดการบรรลุผลนั้นทันทีไม่ต้องรอไม่ต้องคอยดังนั้นสูงสุดของการภาวนานี่ก็คือภาวนาอรหัตตมรรคให้สมบูรณ์ของพระอนาคามีเมื่อภาวนาอรหัตตมรรคสมบูรณ์ดีเต็มที่ดังที่กล่าวก็จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ทันทีดังนั้นแล้วการทำนิพพานให้แจ้งหรือทำนิโรธให้แจ้งหรือทำที่สุดทุกข์นี้จึงมีความหมายเดียวกันคือกิเลสไม่กลับมาเกิดอีกนั่นเองชาติก็ได้สิ้น คือความเกิดอวิชชาตัณหาอุปาทานที่ละเอียดที่สุดก็จะไม่เกิดอีกเรียกว่าขีณาชาติคือชาติสิ้นวุสีตังพรหมจริยังพรหมจรรย์คือข้อประพฤติปฏิบัติอันได้แก่อริยมรรคได้อยู่จบหมายความว่าอริยมรรคได้ทำกิจได้ทำหน้าที่ขององค์ธรรมนั้นอย่างสมบูรณ์คือกจัดสมุทัยกตังกรณียังกรณียกิจก็ได้ทำอย่างสมบูรณ์แล้วคือกัตยานบังเกิดขึ้นแล้วธรรมที่จะต้องบำเพ็ญต่อไปภาวนาต่อไปจึงหมดสิ้นลงกิจอื่นที่จะต้องทำหมายความว่าภาวนาเพื่อทำลายกิเลสอีกจะไม่มีเพราะกิเลสได้หมดสิ้นไปแล้วอย่างสิ้นเชิงอย่างที่ได้กล่าวมานี้จึงเรียกว่าทำให้แจ้งในความหมายว่าทำให้แจ้งนี้คือ บรรลุธรรมขั้นสูงสุดเป็นพระอรหันต์ดังที่กล่าวมาผู้ที่ประพฤติปฏิบัติหรือนักภาวนาก็ต้องภาวนาไปตามลำดับไม่มีทางลัดขั้นตอนแล้วบรรลุได้เมื่อประพฤติปฏิบัติไปตามลำดับดีก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมตามภูมิตามชั้นของตนที่ภาวนาเพื่อบรรลุธรรมให้ละเอียดให้ประณีตยิ่งขึ้นไปได้การประพฤติปฏิบัติก็ถือว่าได้จบสิ้นลงดังที่ได้กล่าวมาควรนำไปพิจารณาว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นต้องชำระตั้งแต่พื้นฐานขึ้นไปให้หมดจดดีจนกระทั่งหมดจดถึงที่สุดจึงเรียกว่าถึงที่สุดทุกข์ได้ดังที่ได้บรรยายมาก็มีด้วยประการฉะนี้